นะคะ เอฟ ซี ก็อาจจะบอตื่นเต้นกันเลยแต่หนูตื่นเต้นมากนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็ลมพัดบ่อยๆแมงป่อบินเหมือนฝนจะตกเลย
เสียงเขียดตาแอ๊กกับฮ้องมาดิเออเอาน้องนุชกับบ่ยานเอ้ยน่ะเอ้ยน่ะบ่ยานแต่ว่าเอ้ยเหยื่องมือเอ้ยบ่จับเลย
โอเค ตอนแรกแม่แต่มันงงแงงงงแง ไส้เดือนนะคะเนี่ย อาร์ เอฟ ซี เอาฝากนะคะเราเล่น สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะคะ เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะวันนี้น้องสีนุ่นกับพี่จอยนี่ เราจะมาทำอะไรกันอยู่กลางนาแบบนี้
ดำนาค่ะ
<laughs> มาดำนานั่นเองค่ะ คลิปนี้นี่คือ เอฟ ซี หรือว่าหลายๆคนนี่รอคอยเลยเห็นน้องสีนุ่นไปดำหน้าว่าซันเบิ่งลูกน้องนุ่นมาเคยดำหน้าจักเถือละกะนะคะมีแต่กินเป็นอย่างเดียว <laughs> เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาฝึกวิทยายุทธกับพี่จอยนะคะวิธีการดำนาว่าเอ็นเลินี่เบื้องสุดเอ็นจอยหูเลยนะคะ
เพราะว่าลงแต่โดนแล้วค่ะ
<laughs> ลงแต่โดนแล้วนะคะ
นี
น้องนุ่นนี่ลงเดี๋ยวคือต้องได้กางเกงคือพร้อมทิ้งนะคะ
่ พร้อม
มีผู้ใดจะสนใจซื้อเกงยีนให้ใหม่ก็ได้นะคะ <laughs> หยอกหยอก
ไซ M บอไซ M นู่นใส่ไซ M
หยอกนะคะ นี่เพราะว่ามันต้องได้ถอดแล้วกับบริใส่เกือบบูทหน่อยจอยเพราะว่ามันจะติด
อืม มันติดโต มันติดโคน
แมน ก็คือกางเกงพร้อมทิ้งนะคะกางเกงตัวนี้มาดูนี่ค่ะมีนี่นะคะ
ดำได้แล้วหมอ
คุณน้านันนะคะทักทายเอฟซีหน่อยน้านันทักทาย
ตัวช่วยกับน้าติง
เอฟ ซี หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ทิ้งมากาแล้วหนึ่ง
ทีม ทิ้งก้าแล้วหนึ่งดาราหน้ากล้องแล้วหนึ่งนะคะ วันนี้มาไอจอยขั้นตอนเริ่มตั้งแต่ตอนไหนบัดนี้เขาจะเอ็ดเนี่ย
อ่ะเออจะจะ
เอ้ยจอยนะจะจะอันอันนี้นุ่นนะเอาเป็นเป็นกำ
เอานะเอาก็ได้นั่นนะลูก อืม
กลับมา
จับแล้ว
ปะ ประมาณห้าหกกีบหกเจ็ดกีบประมาณนี้
เขาเอิ้นเป็นกีบดิ
ใช่ อันนี้เขาเรียกว่า อันนี้หนึ่งกีบก้าหนึ่งกีบ
สอง อ๋อสี่ห้า
ประมาณ หกเจ็ด
หกเจ็ด
ใช่
จับสั้นจับสั้น
นี่จับจับติดหากมันเลยเอามือนิ้วโป้นี่จับ
โอ้จะติดหัก
จับเพื่อจับ จับอย่างนี้ แล้วก็
แล้ว
จับมาแล้วก็ เวลาจับนี่เอาคือ
ตื่นเต้นจัง
เอาเอานิ้วโป้
โอ้ยกอดไอ้กอดอันนี้กอด
เอานิ้วโป้นี่จิกลง จิกขี้ตมแล้วก็เอามือดิกลงสี
ไป
ถ้ามันบ่มีน้ำคือต้องปิดรู
อ๋อมันบ่มีน้ำต้องปิดหู
ต้องปิดรูมันไว้ด้วยอ่ะจิกลงนี้อย่างนี้คือจอเอ็ด
กอง กองเสียนผมบ่แม่น
แมน
<laughs> ตั้งแต่ท้านาง ตั้งแต่ท้านางนะคะงงว่าจะจัดสรีระร่างกายอะกองดากเลยค่ะ
กองดากขึ้นฟ้า นี่จิกลงนี่กะ
เป็นแถวบอหรือว่า
ไม่กะระยะประมาณคืบ
วางไปเลย
ประมาณคืบกว่าเออ
ประมาณคืบ อ๋อประมาณคืบนะคะประมาณนี้ได้บอ
ใช่ ประมาณสักยี่สิบเซน
ประมาณนี้ได้บอ
แม่น
ก็คือ
นุ่นกะเลยว่าจากต้นนี้มานี่ประมาณยี่สิบเซน
จับอย่างนี้ก่อน อ๋อ
จากนี่มานี่ก็ยี่สิบเซนกะเอา
อ๋อก็คือพออันนี้แล้วเอ็นไหนก็เอานิ้วอะไรนะพี่จอย
นี่เอานี่เอเตอร์ซี
จับนิ้วก้อยอยู่ตรงนี้
ใช่ นี่นิ้ว ไว้
นิ้วก้อยล็อกแล้ว
ล็อกปลายมันไว้แล้วก็ จิกลงสีเอานิ้วโป้จิกลง
เอานิ้วโป้จิก
ใช่มันจิกลงมาเนี่ย
จิกลง
เออแล้วก็เอานิ้วโก้โป้ปิดไว้ปิดรูมันไว้
นิ้วโป้ปิด คือใหญ่นะ <laughs> เอาหนูคือใหญ่แฮะเออกับนิ้วโป้ใหญ่เนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเท่ากับปิดไว้
อ๋อ ก็เป็นแบบนี้อ๋อนะ
ใช่
เบิ่งได้จุ่มนี่มันจะรอดบ่
อุ้ยนะคะจะมือ
รออัพรอมารอรออัปเดตนะว่ามันจะงามบ่อะ
อุ้ย กามาอีกจากกามาอีกนี้
คือ เท่ากันหกเจ็ดเนาะ
เท่ากันเท่าไหร่ก็ได้
อ๋อเท่าไหร่ก็ได้
เออ แต่ว่าบ่ต่ำบ่ต่ำกว่าห้า แต่ให้ดีที่สุดก็คือเจ็ดต้น
อ๋อ สองสี่หกอ๋อ
กาเอาเลย
ถ้าเป็นซิปได้ปะ
ได้
ก็ได้คือกันอ๋อ
นี่ ประมาณนี้
หลุมแรกผ่านไปหลุมสองหลุมสามก็ค่อยๆผ่านไป
นี้แล้วก็ จิกลง จิกลงหมายถึงว่าเวลาเข้ามือนี่ มือนี้แล้วก็เอียงขึ้น มือข้างนี้เนี่ยคือเอียง
นิ้วก้อยอันนี้ไว้
ล็อกไว้ นิ้วก้อยล็อกไว้
แล้วก็
แล้วก็จิกลง
จิกลง
จิกลงแล้วก็เอามือนิ้วโป้งปิด
แล้วก็ปิดไว้นี้อุ้ย
เออ โอเค สวย
<laughs> ตื่นเต้นจ้ะ
เลิศเลิศเลิศ
ไม่น้ำไม่ท่วมหรอกเนาะ เอฟ ซี เอาฟ้าแซวตรงนู้นหลายเด้อ
จอยจอยข้างหลัง เอาไปเรื่อยๆกาไปประมาณยี่สิบ
ห้าหก
แต่ว่าอันคนที่ดำเร็วเนี่ยคือเอ้ยเคยดำนะ มือข้างนี้เนี่ยเอ้ยจะกะไว้เลยเอ้ยจะจิกไว้นั่งซีแล้วก็มือข้างนี้ก็ดำพร้อมแล้วก็มือข้างนี้เอ็ดไปพร้อม
อ๋อ อ๋อ
ก็เอา มันจำบ่ได้มานับ เท่าไหร่ก็ได้
อ๋อกะเอาเนาะ
แม้แต่ว่าต่ำกว่าห้าเออนี่
นี่ค่ะพี่จอยเพิ่นเป็นแชมป์ในนอกมืออาชีพ
นี่ แบบนี้นี่คือเอ้ยนี่เห็นดิเห็นบอกเอ้ยสิจับมือแบบนี้ จับไว้แล้วก็เอามือเอ้ยนี่บิออกมาข้างนี้ เอ้ยก็จิกไปเลย
นิ้วก้อยจิกไว้แล้วก็เอานี้ลงแล้วก็ปิดลงไว้อย่างนี้เอาไม่ปิดก็ได้ถ้าเป็นน้ำ
ใช่ ไม่ปิดก็ได้ถ้าเขาดำ ถ้าเป็นในน้ำน่ะบ่ต้องจิก หรือว่าบางคนเขาสิดำหน้าเป็นแถว แต่เรานะเขาเรียกว่าดำนาสับวาง
อ๋อ
แต่ถ้าบางคน
มันต่างกันจังไหนแบบนี้ถ้าเกิดมันใหญ่ขึ้นมา
มันก็บ่ได้ต่าง แต่ว่าความสวยมันก็แล้วแต่ความสวยเขาแล้วแต่ความถนัด
อ๋อ อืมมันจะ
แต่แต่สำหรับเอ้ยนะคือดำนาสับวางนี่คือดำนาได้เร็ว
อืม
นี่ถ้าบางคนมันจะเฮี้ยงมันจะเป็นนังซีค่ะเบังเด้อ
เราเน้นปริมาณเป็นบอลเราบนเน้นความสวยงามใช่ไหมคะ <laughs>
ใช่ใช่ นี่ถ้าเบังเด้อ ถ้าสมมติบางคนนี่เขาสิเอ็ดดำหน้าเรียงกันนี่เป็นแถวอันนี้คือว่าดำหน้าแถวนี่คืออะไร
อ่า
ดำหน้าแถวมันสิไปเรียงแถวกันเลย นี่ อันนี้เขาเรียกว่าดำนาเป็นแถวนี่ นี่เด้อ
อ๋อ
มันจะเป็นแนวนี้ขั้นคนดำนาเป็นแถวนะ
อ๋อ
นี่ เผอิญว่าคนดำนาเป็นแถวแถวมัน
แล้วมันเร็วกว่ากันบ่บัดนี้กับกัน หรือว่าแบบไม่กับสับวาง
ดำดำนาแถวสำหรับเอื้อยนะคือมันมันช้ามันมันแถมันบ่แล้วง่ายว่าง่ายๆมันสวยอยู่แต่มันบ่แล้วแต่ปริมาณมันก็คือซ้ำกันมันก็สวยไปคนละแบบ
มันช้า อืม อืม
นี่ อันนี้เขาเอิ้นว่าว่าง่ายๆคือ อันนี้กระตงฝั่งนี้กระตงอันนี้กระตงเขาเอิ้นว่านานานาไอ้นั้น
อ๋อ
เขาเรียกว่านาดำนาตรง ของเฮานี่คือเอิ้นดำนาซับวาง
อืม ลงทุนนะคะ ขณะนี้ เอฟ ซี ต้องกดไลค์กดแชร์ให้แล้วนะคะเนี่ย <laughs> อ้อนแล้วหนึ่งนะคะ
<laughs> อยากให้ทำนาก็มาทำนาบ่นุ่น
แมนเป็นทุกอย่างให้ เอฟ ซี แล้วอยากให้เป็นอะไรก็ได้
อยากเห็นน้องนุ่นสอนหัวก็สอนแล้วเด้อ เอฟ ซี
เออ คงต่อไปก็อย่างอีกเหรอ <laughs> อยากให้เอ็นอย่างอีกค่ะอย่ามาได้เกี่ยวเขานะ
<laughs> แต่ว่ามันก็ต้องได้เกี่ยวอยู่แล้ว แต่ก็ต้องรอดู
แต่ก็ต้องได้เกี่ยวแต่ว่าต้องรอดูนะคะ
สิ้นปีนะคะ เกี่ยวข้าว ช่วงนี้ดำนาไปก่อน
ดำนาเราคนคือดำแล้วเลยเนาะบางพื้นที่เห็นบอกไอ้จอย
ใช่เขาดำ
แต่ว่านาเรามันเป็นนาโคกใช่ไหมคะนาโคกก็คือ
นาโคก นาหญ้าอยู่เทิงสูงบ่แม่นนาบ่แม่นนาน้ำบ่แม่นนาทางน้ำ
อืม ก็คือเราต้องรอฝนอย่างเดียวเนาะเพราะว่าน้ำไม่มีเลยนะคะ
ใช่รอฝน น้ำในสาเฮามันก็มีบ่หลายที่สิพอสิเอามาดำนาเมื่อทง
ก็คือโซนนี้เนาะมันเป็นเอ่อพายุเข้านี่เป็น depression นะคะ ชื่อพายุว่าเจิมปากาไม่ได้ <laughs> อันนี้อ่านมาดิบดีมากถ้าเมื่อใดฝนตกอยู่จะได้ลงการดำนานะคะ ถ้าฝนตกอยู่แล้วพายุเข้าเนาะช่วงนี้เป็นเอ่อมาจากเวียดนามนะคะอันนี้ แล้วเราก็อุ๊ยแต่ตรงน้ำนี่รู้สึกมันจะง่ายกว่ามันบอกชุบลง
ง่ายกว่า แต่ว่าอย่าหาคอกาเด้ต้องเอามือต่ำๆตรงตรงกาตรงอันห้ากานี่เพิ่นมาห้ากานี่เอามือลงต่ำที่สุดมือนิ้วโป้เฮานี่ดำถอยหลังไปแต่อย่าไปเหยียบอันก้าอันนั้นได้ล่ะ
อืม ถอยไปถอยไปค่ะ <laughs> ส่วนหุ่นเหยียบของพี่จอยนะคะ
อย่าเหยียบอันที่ดำ จับแบบนี้แล้วก็คอดไว้แล้วก็ปักกึบลง
อืม หันแบบนี้
ใช่
แล้วก็ลงเลย
ใช่เอาลงเลยอ่าเห็นบ่
เออเนาะง่ายกว่ากันเยอะอยู่
พยายามบางคนก็ก็สิปักจนว่าตรงแต่ส่วนมากของเอื้อยสิเป็นเอียงเพราะว่าเอื้อยสิมักเอียงมือแบบนี้
อ
เอียงมือแบบนี้
ืม
เอียงมืออย่างนี้
นี่ให้นึงนี่ใช้เวลาจักชั่วโมงเพื่อจอดจริงๆแล้ว
อันนี้ประมาณสองชั่วโมง ก้า
สามคนบอกคะ
ก้าสี่สิบมัด
คนเดียวเดี๋ยวกี่ชั่วโมง
คนเดียวก็
บนนี่เนี่ย ทั้งวันโอ้สามสี่ชั่วโมงเนาะ
สามสี่ชั่วโมง มันแล้วแต่หน้านาหน้านานี่หมายถึงระยะห่างที่เฮาดำ
อ
อันืนี้เฮาดำที่อยู่ค่ะ
ม
อันนี้ดำเขาเอิ้นว่าดำนาที่อยู่มันก็เลย
อืม
ใช้เวลาโดนถ้าหน้าหน้ากว้างกะแป๊บเดียวก็แล้วก็หุมให้
อืม
เอาดำให้มันแล้วตรงนั้น แล้วก็ลองดู มาดู
ว่าตรงนี้
เอฟ ซีจื้อไว้เด้อแจนี้น้องนุ่นมาดำ
นะคะรอดูว่ามันจะ ใหญ่อยู่บ่หรือมันจะเป็นเอาเลยนะคะ
อืม แต่เอื้อยนะลุยมากคืออุ้มมัดก้าเขาเรียกว่าอุ้มมัดก้า
อ๋อมันมีสองแบบบอก
อุ้มมัดก้าดำอืมแต่บางคนเขาก็บ่บ่อุ้มบ่อุ้มมัดก้าคือจังเอื้อย เขาก็จับเป็นกำคือน้องนุ่นแล้วเขาก็ดำ
แต่อุ้มจะถนัดกว่าหรือแล้วแต่คน
อุ้มนี่บ่เสียเวลาเวลาบ่บ่เสียเวลาเขาย่างไปเอาก้าไง
อ๋อโอ้ฮะแบบไปมองไกลแล้วพันนอกกะจุบจุบจุบไปเลย
เออ เผื่อกลับมาก็เสียเวลาย่างไปเอาก้าเฮากระดำได้โดนแล้วก็เลยต้องอุ้มมัดก้าแบบนี้
นี่ค่ะ เอฟ ซี นะคะอยากเห็นลุคไหนอีกเนาะที่มานี่บอแมนว่าเอตามใจ เอฟ ซี แรกเราก็อยากมาทำจริงๆแล้วก็น้องซินุนี่บอกเคยที่จะได้มีโอกาสมาเอสเลยนะคะนี่ก็มีโอกาสก็อยากถ่ายแบบทอดเอ่อวิถีชีวิตชาวนานะคะให้แบบคนรุ่นใหม่ได้รับรู้แล้วก็คนรุ่นใหม่แบบน้องสีนุ่นนะคะได้มาทำอะไรแบบนี้เนาะเคยเบิ่งโทรทัศน์แล้วก็เห็นคุณน้าเอ็ดนะคะกับบ่เคยแบบว่าคิดว่าจะมีลุคนี้เหมือนกันนะคะ <laughs> เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะตื่นเต้นเหมือนกันว่าแถวนี้จะได้กินหรือเปล่านะคะ
ลวงข่าวมันสิใหญ่ซ้ำใด เอฟ ซี ถ้าเบิ่งเด้อ มันก็สุดยอดปานนั้นแหละทำครั้งแรก
ทำครั้งแรก
นักเรียนเก่งนะคะ นักเรียนเก่ง
นักเรียนเราวันนี้หลายโจทย์เลยนะคะที่คุณครูจอยมอบให้เราวันนี้ ฝึกวิทยายุทธกับพี่จอยนะคะมอบโจทย์มื้อนี้เนาะก็ค่อนข้างที่จะท้าทายมากนะคะยากกว่าโจทย์คณิตศาสตร์อีก
ยากกว่าคณิตศาสตร์
<laughs> ยากกว่าฟิสิกส์อีกนะคะสำหรับน้องนุ่นนะคะ
ยากกว่ายกกำลังแล้ว มาออกมาบัดนี้ จะไปเหยียบกาที่เจ้าของดำ
เราต้องออกมาให้แบบอันนั้นที่สุดนะ นะคะ เอฟ ซี นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วกด subscribe กดกระดิ่งนะคะกดทุกอย่างเลย <laughs> ไปแล้วนะคะเดี๋ยวพี่แม่ว่าเดี๋ยวว่าเป็นคนเหนือนะคะก็คืออู้นะคะล้อเล่นนะคะไม่เล่นแล้ว รอมุกกับคุณนานะคะวันนี้ <laughs> จะเหมือนน้องเวียหรือเปล่า
ตอนนี้อยากเป็น ดนตรีโบราณคืออู้
<laughs> อ๋อนะคะ
แม่นบอก
มุกไปหาพาเพื่อน
ไม่มีค่ะ มีแต่ซออู้
จออู้เหรอ
พอดีซุปข้อมือเฮานี่นะนี่อันดีแล้วก็ปล่อยเลยจึบลงแล้วก็ปล่อยเลย
อย่าลงลึกนะ
เออสละ
นะคะชาชาได้พาเล่นงาม
ว้า
ล้อเล่นนะคะมุกอ่านคำพังเพยนี้ใช้ไม่ได้นะคะพี่จอยวาประจัน
กับการดำหน้านี่ใส่บ่ได้เนาะค่ะ
ไม่รู้ยามไหนนะคะจะแล้ว
ช้าๆได้ฟ้าเล่มงามนี่ ได้ก้มมือข้างนี้เท่ากับมือข้างซ้ายนะใบออกมา
โอ้ยไส้เดือน โอ้ยเห็นไส้เดือนด้วย อุ้ยแต่ว่ามันก็นั้นอยู่ด้วยนี่ มันจับได้ปะนะคะไส้เดือนนะคะ
<laughs> เอาน้องนุ่นก็บ่ย่านเอ้ยน่ะเอ้ยน่ะบ่ย่านแต่ว่าเอ้ยเหยื่องมือเอ้ยบ่จับเลย
ตอนแรกว่าแม่แต่มันงงแงงงงแง ไส้เดือนนะคะเนี่ย อาร์ เอฟ ซี เอาฝากนะคะเราเล่น <laughs> อีแม่คือยานแล้ว
เอาฝาก เอฟ ซี ก่อน
เออไส้เดือนคือบยานโมรู้คือกันนะคะ
เอ้ยแบบบ่ย่านแต่ว่าเอ้ยอันเหยื่องมือบ่กล้าจับ
อ๋อ มันเป็นตึ๊ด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 ก็นี่ลายเลยค่ะตรงนี้
เอานาเราดินอุดมสมบูรณ์ก็ต้องมีไส้เดือน
แล้วนี่มันจะมีแบบแมงอหย่างคือคือตอนโลกาบอหรือบอมี
มีคือกัน
มีเหมือนกันแม่นปะคะ
แต่ว่ามันคือผมมาตอดคน
เอา
อ้าวคนดีตอดตาแต่ก็บ่มึงบ่มึงบ่เห็นแต่เห็นคนบ่มี
ถามหาแล้วหนึ่ง
แต่ว่าน้องนุ่นต้องเอ็ดขาเยอะเอ็ดขาซีกันมันถึงจะได้ช้า
กลางเออ
เออต้องกางออกเรื่อยนี่เออฮะแหละแล้วก็ปักลงมานี่แล้วก็ถอยดักไปเรื่อยๆ
เออ เออมีเทคนิคเอ่อสรีระร่างกายนะคะบอมเมนว่าอยากเอ็ดจังไดก็เอ็ดได้
มือคันนี้ตีบเข้าน่ะเบิ่งเอามือแรงน่ะ
ดำดำมันเอ็ดจังซี่แล้วกันนุ่นก็ถอยลงมาเรื่อยๆเอาจนสุดมือเจ้าของ เออเป็นแล้วฮันแหละ
น้องนุ่นนี่แป๊บแป๊บนี่ให้มันพอกันนี่
อืม
ปิดหูไว้เออ
ปิด เอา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 นิ้วโป้นี่ปิดตั้งแต่เขาโคดไว้แล้ว
อันนี้
แล้วก็
จิกลงเขาก็ปิดเลย
อันนี้
จิกเลย
จะเอาก้า
นะคะ เอฟ ซี ก็อาจจะบอตื่นเต้นกันเลยแต่รู้ตื่นเต้นมากนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็ลมพัดวอยๆแมงป่อบินเปิดฝนจะตกเลย
เสียงเขียดตาแอ๊กกับฮ้องมาดิเออ
เออเขียแค่ตาแอคก่อน
ทำแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
ใครยังไม่ดูไปหาเขียดก็ต้องไปดูนะคะ
เออ
มาหาเขียดอยู่โคกหนองนาของเรานี่ก็คือ เมื่อนั้นได้หลายเนาะไอ้จอยเนาะ
หลายอยู่
มีมีผู้ใดอยากแบบมาซอยอยู่บ่ <laughs> ไอ้จอยส่วนส่วน เอฟ ซี มาซอยเนี่ยคลิปนี้ออกไปนี่อาจจะ
ใช่เอฟซีมาซอยน้องซีนุ่นกับน้องจอยแน่
ยังไม่เสร็จ
ถ้ามันหน้าหน้าน้อยแบบนี้ดำหน้าไปทางหน้าดำเป็นอยู่บ่ทางที่เจะของดำแล้วแล้วก็ดำไปทางหน้า นี่น้องนุ่นบังเอื้อนี่ นี่จังสี่ดำไปทางหน้าแบบนี้ ถ้าหน้าหน้ามันน้อยสิเขาจะบ่ไปเหยียบมันที่เขาดำ
อืมหนึ่งเทคนิคนะคะ น้องนุ่นกับยูนำเจเจนี่นะคะ <laughs> นี่ ก็ เออเรารู้สึกวิงเวียนจักหน่อยนะคะ เพราะว่าก้มเงยก้มเงยน้อยจอยบอกว่าต้องก้มอย่างละกับจุ๊บจับจุ๊บจับไปเลยมันอย่างบ่เป็นวิน
มันเบิดก้ามันเบิดมันเบิดก้าในมัดมือเฮานี่เฮาค่อยเฮาค่อยเงยขึ้นเฮาจังบ่ได้เงยตลอดมันจะบ่เป็นวิน
อืมอ่า คิดว่าอาจจะกินยารัดไว้มื้อแรงเนาะ
ถ้าฝนตกมานี่ก้าเฮาก็ติดเลยละ
อื อืม
อืมจิกลงหั่นแหละ เจพุ่นกับจิกใส่อย่าให้มันไกลเจ้าของมันจะบ่ได้ย่างไป มันจะบ่ได้เหยียบห้อยตีนเจ้าของเวลาจิกลงนะ
อืม นี่ค่ะ หลายๆคนคือจะเอาใจซอยน้องสินุ่นเนาะ <laughs> เอาเอา เอาเอานะคะแซวน้องสินุ่นว่าฝนจะนะฝนจะตกน้ำท่วมหรือว่ามันจะแรงเนาะปีนี้
แต่บางคนดำนาบ่มีขี้ตมได้
ต้องอันนั้นไปเรื่อย
แต่เอื้อยเบิ่งโลดสภาพ
เสียงเขียด อันนี้คือเขียดอย่างพี่จอย
ขนาดนี้ก็แต่ถ้าเขียดนี่ แต่ก่อนผู้เฒ่าเขาเอิ้นว่าถ้าแม่นเขียดน้อยฮ้องนี่แสดงว่าค่ำแล้ว
ขึ้นมา
ถ้าแม่นเขียดฮ้องนี่เพิ่นก็เมื่อแล้วผู้เฒ่าแต่ก่อนนะ
อ๋อ ก็คือเขียดห้องนี่ก็หมายความว่ามันค่ำแล้วเนาะพอได้แล้วใช่ไหมคะ
เออ
นี่ค่ะเบกเลยเนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะคลิปนี้น้องนุ่นก็ <laughs> พามาเป็นชาวนานะคะ เป็นชาวนาเนาะมื้อนี้ก็มาดำนาเนาะค่ะ ก็จะมีคลิปลกกาไปแล้วผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งนี่ต้องย้อนกลับไปเบิ่งเนาะมาคลิปนี้นี่เราพาทุกคนมาดำนาเป็นเนื้อแรกเลยที่น้องนุ่นได้มาดำก็เออก็คักอยู่ด้วยค่ะไม่ได้เล่นขี้ตมเนาะ <laughs> แล้วก็เล่นไส้เดือนพร้อมนะคะ ก็นี่แบบแล้วแล้วนะคะ ตรงนี้เนาะนี่ใช้เวลาประมาณจักชั่วโมงเฮ้ยจอย
สาม
ประมาณสามชั่วโมงนะคะ โอ้เพื่อจะได้กินข้าวเนาะเพื่อเฮาสิหลายขั้นตอนเนาะไอ้จอยเนาะอันนี้มันเป็นข้าวอหย่างก็คืออันนี้
แม่น เขาเอิ้นนาดำ ข้าวกขยี่สิบสอง
อืมข้าวกอขอยี่สิบสองนะคะ
มันเป็นข้าวสี่เดือน ข้าวระยะระยะกลาง
เนี่ยรอระยะกลางเนาะอืมนี่ก็ได้ยินเสียงหลายคนอาจจะได้ยินเสียงคบเขียดฮ้องเนาะ
เสียงเขียด เสียงเขียด
แอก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 อยู่โอ้สมองเขาเอิ้นว่าเขียดแต่แอกมันแอกแอกแอกอ๋อ
แม่นมันมันมันฮ้องแอ๊ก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 เขาก็เลยเอิ้น
เออหาแต่สังเกตฟังเออแต่ว่าหน้าค่ะบ่มีปิ่งเนาะก็คือไม่ต้องไม่ต้องกลัว
เอิ้นมันเขียดแอ๊กอะ มันเป็นนาโคกใช่บ่มีปี
เพราะว่ามันเป็นนาโคกนะคะ แล้วก็ท่าน้ำนี่โดนเติบเลยเนาะเพื่อจะเนาะจนเกือบสิ้นเดือนนะคะ เดือนนี้จะจะมีน้ำให้เฮาลกกาดำหน้าค่ะ เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวก็ทาเบิ่งคลิปต่อๆไปว่าเนาะศูนย์กับพี่จอยเนี่ยจะเอ็ดอีหยัง
แม่น
อีกเนาะ <laughs> มันมีคลิปอีกแน่นอนนะคะรอติดตามได้เลยเนาะหรือว่าให้หนูกับพี่จอยนี่ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยเมื่อนี้ก็จะพา เอฟ ซี นี้จากไปพร้อมบรรยากาศเอ่อกลางทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ อยู่โคกของเราเนาะข้างๆก็เป็นโซนียางข้างหน้าก็โซนยาง
บรรยากาศด
แล้วก็มีสวนมะนาวสวนผลไม้ของเราก็มีเนาะค่ะ แล้วก็มีนาด้วยเนาะถือว่าน่าจะสมบูรณ์ในระดับหนึ่งเลยเนาะพี่จอยเนาะค่ะนี่
แม่น แม่นโคกหนองนา
โคกน้องนาของเราค่ะนะคะผู้ใดมาคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็รอติดตามคลิปต่อไปว่าเราสองคนพี่น้องนี้จะไปทำคลิปเกี่ยวกับอะไร หรือว่าพาไปกินนี่ยังอีกบ่เนาะจอยเนาะหรือว่าจะไปเที่ยวอยู่ใส่รอติดตามเลยนะคะ
แม่น
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงห่างไกลจากโควิดนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ นี่บรรยากาศนะคะ ก็จะมีเสียงรถไถพร้อมเนาะที่คุณนาถ่ายอยู่เดี๋ยวหันไปดูเลย บ๊ายบายค่ะ กลับบ้านกันค่ะทุกคนบรรยากาศบินด้วยเราแมงปอบินวิ่งวิ่งวิ่งนะคะ ไปค่ะ ความมั่นใจคือเดินถอยหลังนะคะ อย่าหาทำ ไป เอฟ ซี ได้อย่างกินแรงเนาะค่ะคลิปนี้ <laughs> มื้อนี้เนาะไปละช่วงแรงละ
แมงปอออก
นี่เยอะมากแมงปอค่ะนี่นะคะได้หยังอันนี้นะ
สวยสวย
ไถนาถ้ามันหญ้ามันตาย
อืมคือจัง
ไถจากนั้นก็ดำ
คือจังคือเอิ้นว่าไหนาฮุดที่เราเคยถ่ายไปแม่นบ่
แม่
อันเดียวกันแม่นบ่คะ
ตอนนี้หญ้าหญ้ามันยังหลายอยู่ก็เลยไถให้มัน อ่า ให้มันตายก่อน
ไทยอีกจักรอบนี่มันจังจะอันนั้นหมดแบบว่า
อ่าอีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึงเฮาก็ไถคาดเลย
สวยงาม อ๋ออีกหนึ่งรอบ อืมแล้วก็ไทยคาดเป็นแบบนี้แม่นบ่คะ
แม่น
นี่ค่ะไทยคาดก็คือเป็นแบบนี้นะคะนี่ฝีมือคุณศาสตร์หมดเลยตรงนี้
แม่น
นี่ใช้เวลาโดนมนศาสตร์จึงจะไทยหมดจักชั่วโมง
โอ้ เมื่อย
<laughs> ขอเออมีเออ
เมื่อย หลายหลายชั่วโมงเมื่อย
สปอนเซอร์ไหมคะเออแบบว่าเออเอ็มร้อยหรือว่าอะไร <laughs> เครื่องดื่มชูกำลังนะคะส่งได้นะคะ
เครื่องชูกำลังก็มีแล้ว
หรือว่าอยากให้รีวิวแล้วส่งมาได้นะคะ
เบิ่งแต่เหงื่อโลด
เออเนาะค่ะนี่เอสเอสผู้เดียวนะคะเนาะนี่โอเคค่ะไปกลับแล้วนะคะบ๊ายบา
มา บ๊ายบาย
ย